ดูโอ้ เอาไง ดำก่อนฮะ เนี่ย เอาตักอะไรเยอะแท้ ใส่หมดไหมล่ะเนี่ย กะว่าจะเอาทีเดียวเต็มกระบะเลยครับ ว่าจะเอาทีเดียวเต็มกระบะท้ายเลย เอาต้นมะพร้าวด้วย ไม่หักก่อน โอ้ ฮอร์ นะครับมาดูงาน เก็บสามสามบีฮะนี่งาน ฝานวมฮะนี่จัดให้โดยซอแซบสลักไดฮะ วันนี้เป็นงานปรับภูมิทัศน์ฮะปรับภูมิทัศน์ต้นไม้บริเวณ แฟลตตำรวจฮะวันนี้ เอาสวยงามเลย สะอาดสะอ้านเลยฮะนี่จัดให้เลย ต้นไม้ ว่าบางหลังก็ไม่มี คนอยู่ฮะก็ต้องเอา ต้นไม้ออกหน่อยตอนนี้ก็ ทำ ปลูกพืชสวนครัวฮะเห็น ได้ข่าวมาบอกว่าทำเศรษฐกิจ เอาพื้นที่ว่างๆให้ก่อเกิดประโยชน์ฮะสุดยอดฮะนี่ เป็นแนวคิดของ ผู้กำกับบ้านกวด รู้สึกว่าตอนนี้ท่านจะปลูก ต้นไม้เต็มแล้วฮะพวกต้นไม้ พืชผักครับตอนนี้มาพัฒนาโรงพักอย่างดีเลยฮะนี่อย่างสวยงามเลยฮะ อีกสักครู่น่าจะเป็นที่ดูงานได้เลยครับ แนวเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ฮะ วันนี้ก็ ปรับภูมิทัศน์กันในพื้นที่ว่างๆร้างก็ปรับให้ ให้ได้ประโยชน์ที่สุดครับ วันนี้จัดให้โดยซอสเซลสลักได มาแล้วฮะ พอดมาเลย มีสองคันหรือเปล่าครับนี่วันนี้ เอาถอยลงก่อน ดูน้องแค่ก่อน นี่มาจากคนงานแคทฮะนี่ ซอแซม นี่ฮะพ่อลูกใส่หมวกเหมือนกันเลยฮะวันนี้น่าจะซื้อร้านเดียวกันหรือเปล่าแต่คนละลายฮะนี่ ลายน้ำเงินนี่คุณลูก ลายเขียวนี่คุณพ่อฮะนี่ มาดูงานขุดตอเลยฮะ เราไปแอบอยู่ในร่มกันครับ ให้โดยดำกรีนฮะนี่ นี่ เนี่ยตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของป๋านวมนะฮะพี่เสบสลักได งานเก็บ นี่ก็อีกทีมที่ไม่ว่างเหมือนกันครับ พอๆกันกับ ป๋าชุมน้ำพลีงฮะช่วงนี้ก็วิ่งวุ่นเลยฮะไม่ว่างฮะ คิวยาวแล้วคิวขุดดินยาวเลย วันนี้ก็แบ่งรถดั้มมาช่วย งานปรับภูมิทัศน์เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นไม้ที่ ไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์ครับนี่ก็เท่าที่เห็นก็มีต้นมะพร้าวครับกินได้ แต่ไม่หน่วยฮะ ก็เลยต้องเอาออก นี่ก็บูรณะพัฒนาใหม่ฮะ พื้นที่ว่างที่ก่อเกิดประโยชน์ฮะพอเอาออกแล้วก็สวยงามครับนี่ สวยงามเลยทีเดียว นี่นะพื้นที่ ดูสะอาดสะอ้าน สบายหูสบายตาครับนี่ น่าจะอีก สามรถก็น่าจะเสร็จแล้วครับตรงนี้ อีกสามรถก็เก็บกวาดเรียบร้อย อ่ะเต็มแล้วฮะซอแซม ไปอีก โบกหนึ่งฮะได้โบกหนึ่ง วันนี้ได้มาช่วยธุรกิจคุณพ่อครับนี่ซอแซม ก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยนี่ช่องกำลังดังเลย นี่แล้วต่อไปก็เป็นเรียกเถ้าแก่น้อยฮะนี่เถ้าแก่น้อย ซอแซมอ่ะ เรียบร้อยฮะหนึ่งคันครับผม <laughs> นี่ป๋าคุณมาดู มาแล้วครับอีกคัน นี่ฮะ เจ้าของ มาท้ายรถครับนี่ <laughs> เจ้าของคลิปสั้นแต่มันมากครับ โอ้ดูซอสเซฟจะตักคำใหญ่ๆเลยฮะ เอาเลย เอา ดูฮะดูโอ้ เอาไง ดับก่อนฮะ นี่ฮะ เอาตักอะไรเยอะแท้ ใส่หมดไหมล่ะเนี่ย กะว่าจะเอาทีเดียวเต็มกระบะเลยครับ จะเอาทีเดียวเต็มกระบะท้ายเลย เอาต้นมะพร้าวด้วย ไม่หักก่อน โอ้ ฮอร์ ตรอมก่อน <laughs> ดูแกจะเอาเข้ายังไงไปไว้ด้านหน้า พอดีไหมเอ่ย โอ้ <laughs> ได้ฮะ จะเอาแค่สามตักเสร็จแล้ววะนี่ตักใหญ่จน เอาต่อครับ เมื่อสักครู่โทรศัพท์ดับไปแป๊บหนึ่ง <laughs> เครื่องมันร้อนฮะ ร้อนไวเกิน ซื้อใหม่ก็งบประมาณหมดครับนี่ ดูครับ กันฮะโอเคไหนขยะ ดูบ่อขยะครับนี่ ฮะ ลงที่ร่มด้วย ช่วงนี้หน้าฝนด้วย นี่ฮะดูแกตักคำใหญ่ๆเลย อันนี้วิ่งกี่คันสองคัน หมดแล้วรอบนี้ก็เสร็จ โอ้ได้มาอีกรอบอยู่ ได้มาอีกรอบอยู่ นี่ฮะน่าจะอีกรอบหนึ่งเลยฮะนี่ แต่ซอสแซบอกว่าจะอัดไปให้หมดฮะนี่ <laughs> นี่เอาต้นมะพร้าวไปให้อีกครับเอามะพร้าวไปให้อีกรอบหนึ่ง โอ้ เอาอีกไหม เอาอีก เอาทีเดียวให้หมดเลยนี่หนอทำบาปกัน โอ้ นี่ฮะแถมดินเปียกก็ด้วยอีกสักครู่นี่เครื่องรู้สึกว่าโดนมือเริ่มร้อนแล้ว เอาอีกตักหนึ่งกันแล้วกันฮะตอนนี้ เต็มแล้วเอาแค่นี้ก่อนเถอะ ไปได้ อืม อืมกดให้อีก ไป โอ้ยังไม่ให้ไปฮะจะเอาอีกตักให้โอ้โทษฮะ กรอบบังครับ อ่ะไปได้ฮะ เรียบร้อยฮะพักเที่ยงพอดีหรือเปล่า นี่ฮะได้เวลาพักเที่ยงพอดีเลย ไปกินข้าวไงก็คลิปนี้ต้องขอขอบคุณซอเซฟครับผม ขอบคุณซอเซฟสลักได้ขอบคุณทีมงานป๋านวมครับนี่ ราชาเม็ดเงินครับนี่ ยอดครับสวัสดีครับ เอาลั่นลั่นหน่อยกลับ <laughs> ลั่นในโรงพักหน่อยตอนนี้เขาไม่จับดิ เนี่ยรอดูฮะ ตอนนี้ทำงานให้ ล็อกด้วยฮะ <laughs> ใกล้เสร็จแล้วฮะนี่ วันนี้ต้องขออนุญาตจบเท่านี้ฮะ รอดูเขาจะ ตอนออกตัวฮะ เนี่ย สวัสดีครับ